สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลเกลหรือโอ Game Memory นะครับผม มา ลุยกันต่อเลยอะ อื้อหือ อื้อหือ ผมนึกว่าจะไปเจอเลย ที่ไหนได้ <laughs> เอ้ย อืม เอ้าโอเคทำลายได้ด้วย โอเคไป อืม ครับ ตอนแรก นึกว่าจะเจอเลยครับ พอเข้ามาเนี่ย อือฮึ ใกล้แล้ว เงี้ยว อือฮึ ครับผมอ่าฮะ ก็นั่นแหละ ใกล้แล้วใกล้แล้วระวังด้วยนะทุกคน อือฮึ In this case maybe we should take a ครับผม ถูกต้องครับ ก่อนที่จะไปเจองานหนักนะ พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนนะ I had a feeling you would say that, but you got a point. You got a point. You know, not expect to นั่นแหละ ก็จะพักผ่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไม่รู้นอนเหรอ อะไรอ่ะ ครับ ไม่เคยเห็นเรื่องนี้มาก่อนนะ เฮ้ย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  ครับระวังตัวครับ อะไรอ่ะ อืม ไข่ อืม อืมหืม ก็ระวังด้วยนะทุกคน ตัวแม่ของไข่ตัวนี้อาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ เออ แม่ของ Blue Eye White Dragon ตัวแม่ก็อาจจะอยู่แถวๆนี้นะเออ เดี๋ยว เออกลับมานี่เลย There is and nothing strange than a flame eater. โอเค Protecting the chick อ่าฮะเออเออ we would be wise to keep our distance ก็คืออย่าไปใกล้ไข่ครับ เออ แต่นี่คือเหมือนถูกส่งมาเลยนะ อือฮึ อ้าว น้องโบบอกว่าตอนนี้เรายังปลอดภัยนะ ไม่รู้สึกถึงอะไรทั้งนั้นครับ อืมฮึ เอาเหรออ่าฮะ Still, this is unusual. I never heard of anything like this in the village history. โอเค เฮ้ย อ้าว เห็นภาพนิมิตอีก ฮะ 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 มันเป็น psychic โอ้ เข้าใจแล้ว อืม ครับผมอนาคตเปลี่ยนไปแล้วว่ะ เห็นไรอ่ะ I saw you huh I think you were on the plane huh But it was weird that big dragon was gone and there was no dark cloud covering the island อ่าฮะอ้าวไอหมอกสีดำๆนี่มันเป็นผลของไอ้กิ้งกือตัวนี้เหรอเนี่ยก็คือภาพในนิมิตหมายเมื่อกี้เนาะว่าไอ้กิ้ง คืออาณาจักรพื้นที่โล่งๆที่เราเห็นไปเมื่อกี้คือที่ไอ้กิ้งกือนั้นอยู่นะเออน้องก็บอกว่าไอ้กิ้งกือนั้นหายไปแล้วเออแล้วก็ไม่มีหมอกดำๆนี่ต่อไปแล้วที่ปกครองหมู่เกาะแห่งนี้ And beside you was a little dragon I have never seen before แล้วก็ไอ้กิ้งกือครับไซคิก ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน How curious huh? I suppose we can expect little clarity when one see only the end and not the mid ครับ น่าปวดหัวมากนะตรงเนี้ยก็คือน้องเห็นไงว่า ตอนสุดท้ายเป็นยังไงแต่ปัญหาคือ ก่อนจะไปถึงตอนสุดท้ายอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ ไม่รู้เออก็เหมือนกับว่าเราจู่ๆเปิดหนังสือมาอ่านหน้าแรก เสร็จปุ๊บไปอ่านหน้าสุดท้ายเลยอ่ะ <laughs> หรือไม่ก็อ่านบทแรกเสร็จปุ๊บอ่านบทสุดท้ายเลยอะไรอ่ะ อืม But นะฮะ But wasn't I die ครับผมก็งงนะเออเนี่ยเหตุผล ที่เป็นอะไรที่งงๆมากเพราะน้องต้องตายไม่ใช่เหรอ And that I don't know the order in which things happen ใช่เนี่ยเหมือน ถึงเหมือนเห็นแต่ก็ไม่เห็นอ่ะโอ้โห So it's probably you die after that ขอบใจ ก็คือน้องอาจจะตายหลังจากนั้นไงหลังจากที่ไล่กิ้งกือไปแล้วอ่ะ but multiple future exists in the same time มี multiverse อยู่นี้ด้วยครับผมso แต่ก็คืออาจจะเป็นสรุปก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าน้องไม่ตายนะอืม อืม เดี๋ยวก่อนนะ So what you saw just now is the best possible outcome ถูกต้องครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือนะ เราไล่กิ้งกือไปได้ เกาะนี้รอดแล้วน้องโบไม่ตายนะ แถมยังได้กิ้งกือเป็น sidekick มาอีกโห สรุปก็คือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลย เป็นอนาคตที่สดใสที่สุดครับ The Big Dragon เออนั่นแหละYeah, I can imagine แต่ปัญหาคือไม่มีใครอยู่กับน้องด้วยไง คนอื่นอาจจะตายเรียบก็ได้นะ แล้วเหลือน้องโบไว้คนเดียวอะไรเนี่ย อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ Yeah, I can imagine anything better than โอเค นั่นแหละ ทุกคนก็เห็นด้วยครับว่าเนี่ยมันข่าวดีสุดๆไปเลยนะ I guess so หมายความว่าไง อือฮึ I think it's possible that it is important that you know that what I saw just now isn't the future of this island nor anyone on it. It was the egg future. โอ้ คือ พีคมาก เมลฟี่บอกว่าที่เมื่อกี้เห็นน่ะ ไม่ใช่อนาคตของใครทุกคนที่นี่ครับ ไม่ใช่ของทุกคนที่นี่แล้วก็ไม่ใช่ของเกาะแห่งนี้ แต่เป็นของไอ้ไข่นี่ เดี๋ยวก่อนกำลังจะบอกว่าน้องโบนี่คือทำพันธสัญญากับไอ้กิ้งกือตัวนี้ป่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าแชร์ พูดว่ายังไงวะ ไอเนี่ย อายุขัย ผมจะพูดว่า longevity แล้วครับ ก็คือ longevity ก็คืออายุขัยนั่นแหละ ก็คือ เชื่อมต่ออายุขัยกันอ่ะ ก็คือเหมือน นั่นแหละ ผมจะอธิบายเพื่อกลับมาดีด้วยเฮ้ย That was whatever I is born from this hold the key ครับ ก็คือไอ้ไข่ตัวนี้เป็นตัวทำให้น้องรอดนะ เปลี่ยนชื่อเล่นอีกแล้วอะไรวะ คือชื่อเล่นนี้ยาว มีมาตลอดนะIn any case let's take this egg with us Insane, but I don't sense any heavy energy inside like the dragon from my village. ครับผม ก็คือน้องก็ อยู่กับกิ้งกือมาเนาะน้องเลยรู้นะว่ากิ้งกือเนี่ยนะ โผล่หัวมาแต่ละทีนี่นะแข็งแกร่งมากอะนะ แต่ว่าน้องกลับรู้สึกได้ไม่ถึงความแข็งแกร่งในไข่ตัวนี้เลยครับ All the other dragon on the island are dark dragon, right? Which would make this only one of the kind. Uh-huh. The mysterious dry eggs in the hand of outsider heading for the forbidden cave ก็คือกิ้งกือบนเกาะนี้เป็นมังกรดำทั้งหมดนะ แล้วก็ตอนนี้คือเมลฟี่บอกว่า เอ้ย ไข่ปริศนาโผล่หัวมา อยู่บนมือของคนนอกที่กำลังจะไปที่ ถ้ำห่วงห้าม ถ้ำห่วงห้ามได้ไหมถ้ำ นั่นแหละ ช่างมัน เอาห่วงห้ามไปแล้วกันนะ <laughs> แปลกระตรงตัวเลย I couldn't ask for anything more unexpected ครับผมนี่มันแบบว่าไม่มีอะไรที่มันจะพีคไปไม่ใช่ดิ พูดยังไงดี มันออกนอก เขตความเข้าใจความก็คือมันหลุดฟังก์ชันไปแล้วครับ มันหลุด สูตรไปแล้ว This might just do it อ่าฮะ The machine the future ครับ แค่นี้อาจจะเปลี่ยนอนาคตได้นะ อ่าฮะ อ่ะไปเถอะไปต่อไปต่อ โอเค เอ้ย โอ้โห อ๋อ ไหนอะถ้ำ เนี่ยมีคนเฝ้าอยู่เนาะ อืม อืม I highly doubt they will let us pass อ่ะครับ เขาไม่น่าจะให้เราผ่านไปนะ Guess we got no choice but to force our way through break some rule anyway ก็จะบุกเข้าไปเลยเนาะ But the people are talking about violence is no no It's not like I am going to knock them out or what even just find a way to change. Uh-huh. Mm-hmm. And to be honest, there's something I just can't stomach about the whole thing. Uh-huh. I believe this well something far greater than the ruler, and it is it Tradition and pride. You have a point. There is a custom in our village. It's meant to be a show of strength, pure and simple. But when trick her opponent, she defied the tradition. I know rules exist to keep the peace, but there is some people who just can't blindly accept tradition. อ่า ครับผมนี่คือพูดยังไงดีอะ ประเด็นแรกคือน้องนะไม่ได้จงใจจะทำร้ายกาดสองคนนี้เพื่อที่จะเข้าไป ในเกาะนี่นะและอีกอย่างหนึ่งนะมัน ที่ทำอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากอันเนี้ย tradition สิ่งที่ทำตามกันมา ภาษาไทยว่าอะไรวะ ก็คือมันมีทั้งกฎระเบียบและมันเป็นถ้าเกิดกฎระเบียบอยู่อย่างนั้นมาซะนานมันจะกลายเป็น ธรรมเนียม แล้วการทำลายกฎหรือธรรมเนียมตรงนี้นะ มัน พูดยังไงเดียก็คือมัน บางคนก็ไม่ได้ชอบธรรมเนียมอันนี้อ่ะ People who can be saved by the rules have got no choice but to destroy common sense with their own two hands. ใช่ครับก็คือ ก็อย่างที่บอกไปอย่างที่ทุกคนรู้ๆเนาะว่า กฎ พอถูกสร้างขึ้นมาหรืออะไรสักหรือแม้แต่อาหารน่ะ ถูกปรุงแต่งขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าอาหารจะช่วยทุกคน อาหารอาจจะฆ่าคนก็ได้ แล้วตรงมาถึงจุดเนี้ยคือ กฎระเบียบ ธรรมเนียมถูกสร้างขึ้นมาก็ไม่ได้หมายความว่า จะช่วยได้ทุกคนแล้วคนที่ธรรมเนียมช่วยไม่ได้อะก็ต้องหาทางอื่นที่จะทำให้ตัวเองรอดอ่ะ ก็ต้องเปลี่ยนมันเองด้วยมือของคนเหล่านั้นเองอ่ะ อ่าฮะ Even so, I feel that resort to force in front of them would be ก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องที่จะบุกเข้าไปนะ Let's do it. Let's do it อ่ะ But we use something other than brute strength. Mind letting me handle this? ก็คือเราจะบุกเข้าไปก็จริงนะแต่ว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงเว้ย น้องบอกน้องจะทำเองนะ ไป อ่าฮะ อ่าฮะ yeah Oh my, let's leave it I see you trusting someone โอเค ก็ครับ ไม่อยากเชื่อว่าจะได้เห็น คือไม่เห็น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่น้องโบจะไปเชื่อใจคนอื่น อ่า อืม I will have you know I have been doing thinking since becoming cap อ๋อ ก็คือน้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว โอเค นับตั้งแต่ที่ตัวเองเป็นกัปตันมาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะอ่าฮะ And Froda, well, I know she believe in her friend. She wouldn't try to do it all by herself, so that's why I'm gonna do it. ครับผมก็คือเลียนแบบอาเจเฟอร์เดียนี่เองครับ ก็คือเฟอร์เดียน่ะ เป็นหัวหน้าที่เชื่อใจคนอื่นและให้คนอื่นน่ะช่วยทำงานใช่ไหมล่ะ เออ น้องก็เลยจะทำตามนี่เองครับ อือหือ เริ่มเป็นผู้นำที่นะ ที่แท้จริงแล้วครับ You know when you say <laughs> make me wonder what kind of leader you think <laughs> ครับผมเออพอพูดมาอย่างนี้แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่แกคิดว่าฉันเป็นหัวหน้าแบบไหนกันเนี่ย ประมาณนั้น <laughs> I guess this seem you see her as one of your friends too อ่ะฮะ ก็คือนั่นแหละนะ นี่ก็เป็นอีก ในอีกแง่หนึ่งคือ น้องโบเห็นเมลฟี่เป็นเพื่อนแล้วนะ ถึงได้เชื่อใจเธอนะ I will admit is novel feeling anyway. I will go deal with the guard wait here. โอเคนั่นแหละก็คือสรุปก็คือดีใจครับที่เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะเออแล้วก็น้องก็จะมาจัดการกับเจ้ากาสองคนนี้ หยุดเลยห้ามเข้า ห้ามเข้าไปในอาณาเขตของห่วงห้ามถ้ำห่วงห้ามเอออ่าฮะ If it what bring อ้าวเดี๋ยวก่อนนะอ่ะท่านหญิงเมลฟี่นี่เองครับ อะไรนำท่านมาที่นี่ครับ มานี่มีธุระอะไรเหรอหนาว หนาวเหรอ ฉันหยุดสั่นไม่ได้เลยเออ Well, we can have that เออ ก็เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อย่างนี้ไม่ได้สิ หวังว่าคุณจะ กำลังจะไม่สบายนะ ไม่กำลังจะไม่สบาย หวังว่าจะไม่สบายเออหวังว่าจะสบายไม่ใช่ เฮ้ย พูดยังไงวะ หวังว่าจะไม่สบาย เออคำพูดมันแปลกๆว่ะ <laughs> เออ นั่นแหละ หวังว่าจะไม่สบาย ไม่สบาย เออ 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 เฮ้ยประมาณนั้นแหละ เออ ผมดันหาคำพูดดีๆไม่ได้ เออ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะ คือผมบอกไปแล้วใช่ไหม ในคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่าผมจะทำงาน6วันแล้วนะ ครับ มันเริ่มกันแล้วครับ เหนื่อยโคตร <laughs> Now there's nothing wrong with me อ้าว น้องบอกว่า คือมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันหรอก แต่ว่าฉันน่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงประมาณนี้ดีกว่า แต่ว่าพวกนายต่างหาก หมายความว่าไงฮะ I see dead people blood and flesh and crawl ก็คือเห็นฉากโศกนาฏกรรมครับอ่าฮะ Vengeful spirit demon and free oh my ก็คือเห็นปีศาจมากมาย ภูตผีปีศาจสัตว์อสูร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่านั่นน่ะ มันเป็นอนาคตของพวกเรา Now that I think about it I have been hearing some ครับผม ก็คือพวกนี้ก็คือเพิ่งได้ยินเสียงกิ้งกือกรีดร้องมาเนาะเขาเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่านี่คืออนาคตของพวกเรา คือกำลังจะโดนเขมือบนี่เองประมาณนั้น If you stay on this fortune land any longer misfortune will find you ครับผมก็คือถ้าเกิดนายยังอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วก็มองเทงแน่นอนนะ Moonwalk ถอยมาเลยเต็มๆครับ Which is why I'm going to purify it first. Now stay right here and don't move a muscle. โอเค ก็น้องก็จะทำการชำระล้าง อ้าวเฮ้ย นี่คือชำระล้างแล้ว น้องบอกว่าอยู่นิ่งๆนะฉันจะชำระล้างมันก่อนแล้วก็ตบซะหนึ่งดอก To infinity and beyond ป่ะ <laughs> and beyond นั่นไง สู่ความมึงบอกอันไกลโพ้นเย้ ครับ แค่นี้น่าจะพอแล้วนะ แต่ว่าพวกนายทั้งสองคนก็ยังตกอยู่ในอันตรายอยู่นะ พวกนายสองคนน่าจะกลับไปที่หมู่บ้านนะเนี่ย ถ้าเกิด เป็นไปได้ ปล่อยที่นี่ไว้ฉันจัดการเองนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> คือต้องอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย คือไอที่โจมตีไปเมื่อกี้มัน สิ้นเปลืองมาก มันไร้ประโยชน์มากอ่ะ เพราะว่ายังไงก็ต้องบอกไอ้สองคนนี้กลับไปหมู่บ้านอยู่ดีอ่ะ <laughs> คือแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปโจมตีมันก็ได้ใช่ป่ะ คือพวกนี้เชื่อใจเมลฟี่อยู่แล้ว เมลฟี่บอกว่าเออกลับไปก่อนนะไอ้ปล่อยที่นี่ไว้ให้ฉันจัดการเองก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปโจมตีเขา แต่คือ <laughs> ผมคิดว่าจงจะใช้ Infinity and Beyond เมื่อกี้แหละ เลยใส่ฉากนี้เข้ามา <laughs> Well ครับ เรียบร้อยนะ เออ Certainly wasn't that ครับ มาเลย so speak ก็คือทุกคนก็แบบว่า เอ้ยน้องจะทำไงนะน้องจะทำยังไงนะ ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ อือหืออ่าฮะ so long as we can ครับผม นั่นแหละ ไม่ว่ายังไงก็เถอะ ขอแค่เข้าไปได้ก็พอแล้วเนาะ ไปกันดีกว่าNo tell what โอเค ก็ระวังด้วยนะ ไม่รู้ว่าอะไรรอเราอยู่ข้างในนะ อืม อืม Indeed, even temperature and humidity differ from outside ครับ คือเหมือนมาอีกโลกหนึ่งเลยครับ ข้างบนกับข้างล่างนี้คนละเรื่องกันเลยครับ อืม อืม I can feel that heavenly energy again นะฮะ is strong too. Can't help wondering what's going to do what it's doing in this place like this ครับผม น้องรู้สึกได้ถึงพลังอันเข้มแข็งมากครับ ก็ไม่รู้นะว่าไอตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันมาทำอะไรที่นี่ครับ อือฮึ After all, this is the closest we ever come to the giant dragon นะฮะ Would expect little a lot of dark energy, not light. I don't get it either, but it's the unexpected should serve us well. เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือตอนเนี้ยเราอยู่ใกล้กิ้งกือมากที่สุดแล้วนะ ไม่เคยเข้าใกล้กิ้งกือตัวนี้มากขนาดนี้มาก่อน แล้วก็น่าจะรู้สึกเขาน่าจะ not light เหรอ ก็คือ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานแห่งแสงครับ ไม่ใช่พลังงานความมืดนะ ซึ่งแปลกมาก แล้วเมลฟี่บอกว่า เออ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะ เพราะมัน unexpected ไง ประมาณนั้นครับ เข้ามาได้ไหมเนี่ย อ๋อ เข้า cave ได้แล้วเนาะ ครับ cave มันก็เป็นอย่างนี้เนาะ ก็ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าคงต้องวิ่งกันหนุกหนานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่มี cave มีกี่ cave กันเนี่ย โอ้โห เข้ามาในรูแล้วยังเข้ามาในรูอื่นอีก ฟอร์บิดอ้าว อยู่ตรงนี้เลยว่ะ ตี น่าจะตีมังกรนะเนี่ย เออ อ้าว ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่ แต่ทำไมมันถึงขึ้น อ๋อ จบ chapter 1โอ้ อ้าว chapter 1ของอันนี้เนาะ อ้าว เข้าไม่ได้ด้วย ต้องตีกิ้งกือนั้นก่อนไหม อ้าว แต่ถ้ำนี้เข้าได้ อ้าว แล้วตรงนี้ อ้าว โอ้โห เพียบเลยทางเยอะมาก เออ ก็นั่นแหละนะ ทุกคนเราไปเจอกันครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันตรงนี้